ไฟเซอร์ และอาจจะรวมถึงโมเดอร์นาด้วย
เพราะมันเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ
ค่ะโดยตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเนี่ยจะเอามันอยู่เนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อันนี้ข้อมูลของคุณหมอมานพนะฮะ
ค่ะ
ขณะที่จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน
จะเอาอยู่ที่ หกสิบสี่ถึงหกสิบหกเปอร์เซ็นต์
โนวาแวค
อยู่ที่ หกสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
คือสี่ตัวนี้เรายังไม่มีถูกไหมน้องไบร์ท
ไม่มีค่ะ
แอสตราเซเนกา
สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ฮะ ไม่พิมพ์ผิดใช่ไหม
แอสตราเซเนกากับสายพันธุ์แอฟริกาถ้าข้อมูลของคุณหมอมานพก็คือ สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบห้า
แอสตราเซเนกา
สิบจุดสี่
และซิโนแวคอะ
ซิโนแวคเนี่ยคุณหมอบอกถ้าเทียบระดับแอนติบอดีที่ขึ้นหลังฉีดเนี่ยแทบไม่ได้ผลเลย
อืม เพราะฉะนั้น คุณหมอมานพท่านบอกนะครับว่าอาจจะถึงเวลาแล้วล่ะ
ที่ภาครัฐต้องเปลี่ยนนโยบายค่ะคือเราคงต้องเร่งนำเข้าไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมาให้เพียงพอและครอบคลุมกับประชากรเพราะว่าคุณหมอเขาใช้คำอย่างนี้นะคะถ้าปล่อยให้สายพันธุ์แอฟริกาใต้ระบาดจะดูไม่จืดเลย
อืม
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อมูลด้านหนึ่ง